เล่มที่4ข้อที่1มหาขันตกะเนี่ย นะพระพุทธเจ้าตรัสเลยตัณหา ตัณหานี่แหละความอยากนี่แหละทำให้เกิดโศกะความเศร้าโศก เพราะมันมีสิ่งที่พลัดพรากสิ่งที่เรารักเราห่วงใยพลัดพรากไปใช่ไหม มันก็อยากให้กลับมาใช่ไหม แล้วก็กลัวจะไม่กลับมาใช่ไหมกลัวจะไม่กลับมายิ่งชัดจะไม่กลับมาแล้วเป็นไงโอ้ยิ่งกลัวใหญ่เลยเป็นไงยิ่งเศร้าโศกใหญ่เลยใช่ไหมนี่โศกะเศร้าโศกนี่มันคือความกลัวว่าสิ่งที่รักที่ห่วงใยนั้นจะไม่กลับมา ปริเทวะล่ะคร่ำครวญรำพันห่วงหาอาลัยอาวรณ์เป็นไงก็เหมือนกันนั่นแหละใช่ไหมสิ่งที่เรารักเราห่วงใยนี่พลากจากไปมันก็โอ้ยคร่ำครวญรำพันห่วงหาอาลัยอาวรณ์ใช่ไหมอยากจะโอ้ยให้ได้กลับมากลับมาใช่ไหม หรือ สิ่งที่เรารักเราห่วงใยยังไม่ทันได้จากไปหรอก แต่ว่าทำท่าว่าจะได้รับอันตรายจะได้รับความเสียหายเป็นไงมันห่วงไหมห่วงนี่แหละนี่แหละปริเทวะคือความห่วงคร่ำครวญรำพันห่วงหาอาลัยอาวรณ์ ทุกข์ไหมทุกข์ไหมทุกข์มันกลัวว่าจะเสียหายใช่ไหม ยังไม่เสียหายก็กลัวว่าจะเสียหายยังไม่เดือดร้อนก็กลัวว่าจะเดือดร้อนใช่ไหม อย่างนั้นน่ะยังไม่ลำบากก็กลัวว่าจะลำบากนั่นแหละปริเทวะกลัวอีกใช่ไหมน่ะ กลัวอีกแล้วนะกลัวอีกแล้ว เห็นไหมกลัวเป็นทุกข์ไหมทุกข์ ทุกขะนี่ก็ทุกข์นี่ก็กลัวชัดๆอยู่แล้วกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวทุกข์ไหมทุกข์ทุกข์โทมนัสเสียใจ เสียใจเป็นไงทุกข์ไหมทุกข์เสียใจเนี่ยมันกลัวอะไรมันกลัวอะไรไปเสียใจ ก็กลัวจะไม่ได้ตามที่อยากนั่นแหละใช่ไหม แล้วสิ่งที่อยากนั้นหมดไปเป็นไงเสียใจไหมเสียใจสิโอ้ยสิ่งที่เราอยากได้นั้นหมดไปโอ้ยเสียใจเลยกลับไปได้ที่ไม่อยากได้เสียใจไหมเสียใจ นะอยากชนะเป็นไงแพ้ เสียใจไหมเสียใจเสียใจเพราะอะไรอ่ะเพราะได้ไอ้สิ่งที่ไม่อยากได้ใช่ไหมโอ้ยไม่อยากได้แพ้แต่มันแพ้ใช่ไหมเสียใจไหมเสียใจแล้วมันอยากชนะแต่มันไม่ได้ชนะแพ้มันแพ้น่ะมันอยากได้ชนะแต่มันไม่ได้ชนะเสียใจไหมเสียใจเห็นไหม หรือมันอยากได้อะไรแล้วไม่ได้อันนั้นน่ะเสียใจไหมเสียใจแล้วไปได้ที่ไม่อยากได้เป็นไงเสียใจไหมเสียใจ ไม่น่าเลยไม่น่าเลย <laughs> เป็นไงทุกข์ไหมล่ะทุกข์ แล้วมันกลัวไหมกลัวกลัวอะไรกลัวจะไม่ได้สิ่งที่อยากได้ใช่ไหมกลัวจะได้สิ่งที่ไม่อยากได้ใช่ไหม แล้วมันก็นั่นแหละพอเป็นไงพอมัน ไม่ได้สิ่งที่อยากได้ก็ทุกข์เลยกลัวจะไม่ได้กลัวจะไม่ได้อย่างนั้นก็เสียใจทุกข์ใจอย่างนั้น ถ้ามันได้สิ่งที่มันไม่อยากได้เป็นไงโอ้ทุกข์ทุกข์ทุกข์ก็เสียใจอย่างนั้นนะโอ้ยไม่น่าได้นี่เลยไม่น่าได้นี่เลยเสียใจจริงๆ ไม่น่าไปแต่งงานเลย มันแต่งไปแล้วนะแล้วไปแล้วไปแล้วไป โทษทีโทษทีนะ นี่ยกตัวอย่างหนึ่งเรื่องยกตัวอย่างหนึ่งเรื่องอย่าไปเสียใจเลยใช้เวรใช้กรรมไปมันโง่ไปแล้ว เนาะหรือเรื่องอื่นก็ตามเถอะนะเรื่องไหนก็ช่างเถอะนะ มันก็เป็นอย่างนั้นนะมันก็กลัวใช่ไหม มันก็เสียใจอะถ้ามัน ได้ในสิ่งที่มันไม่อยากได้มันก็เสียใจ นะสิ่งที่ไม่อยากได้ยังไม่ออกไปเป็นไงมันก็เสียใจอย่างนั้นแหละ เมื่อไหร่เธอจะเปลี่ยนพฤติกรรมนี้สักทีฉันเสียใจเหลือเกินที่เธอทำอย่างนี้ ฉันเสียใจเหลือเกินที่เธอทำอย่างนี้ อยากได้ไหมล่ะพฤติกรรมที่เขาทำน่ะอยากได้ไหมไม่อยากได้กลัวว่าจะได้เนาะ ได้มาเป็นไงโอ้ยทุกข์เลยเสียใจเลยเนาะ กลัวมันจะไม่หมดไป <laughs> มันหมดไปเป็นไงกลัวมันจะเข้ามาไอ้ที่เราเสียใจที่เราไม่ชอบใจอ่ะเห็นไหมกลัวไหมกลัวทุกข์ไหมทุกข์ ไหมความเสียใจก็เป็นทุกข์อุปายาสล่ะอุปายาสะความคับแค้นใจคับแค้นใจเป็นไงโอ้โหมันแค้นมันแค้นทำไมมันแค้นล่ะ ก็มันอยากได้แล้วมันไม่ได้ใช่ไหม คนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ทำตามที่มุ่งหมายใช่ไหมโอ้โหไม่ทำตามที่อยากไม่ได้ตามที่อยากไปไงแค้นไหมแค้นไหมแค้นแค้น เพราะอะไรเพราะมันกลัวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากใช่ไหม โอ้โหแล้วไอ้สิ่งที่อยากได้นั้นหมดไปเป็นไงแค้นไหมแค้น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 คับแค้นใจคับแค้นใจตกลงกลัวไหมกลัวคับแค้นใจเนี่ยมันนี่แหละลีลาของความกลัว ลีลาของความกลัวมันออกมาในทางเศร้าโศกห่วงหาอะไรอาวรณ์นะ ทุกข์นะไม่สบายใจนะโทมนัสเสียใจอุปายาสคับแค้นใจลีลานี่เป็นความกลัวทั้งหมดนั่นแหละ รากเหง้ามาจากความกลัวทั้งหมดนั่นแหละมาจากความอยากมาจากความกลัวเข้าใจไหม รากเหง้ามาจากความอยากมาจากความกลัว ทั้งหมดเลย แล้วเป็นไงพระพุทธเจ้าบอกกองทุกข์ทั้งมวลนั่นย่อมเกิดด้วยประการฉะนี้เนี่ย ก็ทำให้เกิดกองทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเป็นปฏิจจสมุปบาทเป็นเหตุปัจจัยสืบเนื่องกัน เป็นไงพอกลัวพอทุกข์ใจเป็นทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดในโลกเป็นไงเสียพลังไปกลัวเสียพลังไปดันความกลัวออก เสียพลังไปกลัวเสียพลังไปดันความกลัวออกเป็นไงโอ้โหร่างกายป่วยเลยเนาะ แล้วร่างกายเราสามารถดันความกลัวออกได้ไหมไม่ได้เสียพลังไปสร้างความกลัวเสียพลังไปเกร็งตัวบีบเอาความกลัวออกไปดันความกลัวออกดันร่างกายตัวเองพังหมดเลยเสียโครงสร้างโครงรูปเลยเลือดลมก็ไหลเวียนไม่ได้เป็นไงโอ้โหเสียหน้าที่ป่วยได้ทุกโรคเลย เสียหน้าที่เลยหน้าที่เพี้ยนหมดป่วยได้ทุกโรคเลยเสื่อมเลย ป่วยได้ทุกโรค อย่างนี้เป็นต้นนี่ป่วยได้ทุกโรคเลย นะสร้างอินเตอร์เฟอรอนสร้างเม็ดเลือดขาวก็ไม่เก่งแล้วโอ้โหเชื้อโรคก็เล่นงานเลยแล้วมีพิษมีทุกข์อย่างนี้มากๆเป็นไงมันมีความทุกข์อย่างนี้ชีวิตต้องผลิตพลังงานมา ชีวิตต้องสร้างเซลล์เพิ่มขึ้นเพื่อมาเกร็งตัวบีบเอาความทุกข์ใจออกมาบีบเอากรดและความร้อน ที่เป็นพิษที่ตกค้างนี่ออกจากเซลล์ทำงานมาบีบทุกข์นี่ จะเกิดกรดเกิดความร้อนที่เป็นพิษ นะกรดแลคติกคาร์บอนไดออกไซด์ BUN ครีเอตินินและพิษอื่นๆเต็มไปหมดเลยกรดและความร้อนเต็มไปหมดเลยก็ต้องผลิตเนื้อเยื่อเพิ่มมาช่วยกันบีบทุกข์นี้ออกเป็นไงกลายเป็นเนื้องอกผลิตไม่หยุดเป็นไงเป็นมะเร็ง เห็นไหมล่ะ มันก็ไปเรื่อยเลย นะเซลล์ผิดปกติผลิตพลังงานเอาตรง เซลล์ของเราตรงไมโตคอนเดรียเอาน้ำตาลไปสลายไม่ได้เป็นไงเป็นเบาหวาน มันไปเกิดกลไกนี้ที่ตับเป็นไงที่ตับอ่อนหลั่งอินซูลินไม่ได้จับน้ำตาลเข้าเซลล์ไม่ได้น้ำตาลตกค้างเป็นเบาหวาน ใช่ไหม ไมโตคอนเดรียพังสลายน้ำตาลไม่ได้ก็เป็นเบาหวาน โอ้น้ำตาลก็ค้างก็เป็นเบาหวาน นะ แล้วไมโตคอนเดรีย สลายไขมันไม่ได้ของเซลล์เราเป็นไงเป็นไขมันในเลือดสูง ก็เป็นอยู่อย่างนี้ ไมโตคอนเดรียของเซลล์สลายไขมันไม่ได้เพราะไมโตคอนเดรียมันทำหน้าที่สลายไขมันนะในเซลล์ของเราเนี่ยมันมีนะในเซลล์ของเรา ไมโตคอนเดรียทำหน้าที่สลายไขมัน ทีนี้พอสลายไขมันไม่ได้มันก็ กลายเป็นไขมันในเลือดสูง นะเดี๋ยวจะให้ดูไมโตคอนเดรียของเซลล์ เนี่ยมันจะเกิดโรคได้ทุกโรคแหละความเครียดความกลัวเนี่ยมัน โอ้โหสร้างโรคได้ทุกโรคเลยนะสร้างมะเร็งก็ได้ใช่ไหมเมื่อกี้สร้างเบาหวานได้ไหมได้สร้างเบาหวานได้ เนี่ยความกลัวนี่แหละสร้างเบาหวานก็ได้เห็นไหม นี่ตรงไมโตคอนเดรียเนี่ยตรงนี้เซลล์ของเราเนื้อเยื่อเล็กๆของเราเนี่ยนะตรงนี้ทำหน้าที่สลายอาหารเพื่อผลิตพลังงานไอ้ตรงนี้สลายน้ำตาลไม่ได้ก็เป็นเบาหวานตรงนี้สลายไขมันไม่ได้ก็เป็น นะ ไขมันในเลือดสูงขยายไขมันไม่ได้ก็เป็นไขมันในเลือดสูงเพราะไอ้ตัวนี้มันพังหมดแล้วไงมีความเครียดความกลัวความกังวลมีความกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้กลัวจะหมดไปมากๆกล้ามเนื้อเกร็งตัวบีบเอาความกลัวออกพยายามดันออกดันไมโตคอนเดรียพังหมดเลย เสียโครงสร้างโครงรูปเสียหน้าที่เลยโดยหลักวิทยาศาสตร์เป็นไงเสียหน้าที่ก็สลายน้ำตาลไม่ได้ก็เป็นเบาหวานสลายไขมันไม่ได้ก็เป็นไขมันในเลือดสูงมันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย เห็นไหมล่ะ อ้าวแล้วมีพิษเยอะๆเป็นไงเนี่ยเซลล์ทำงานไมโตคอนเดรียทำงานมากๆๆๆมันเกิดกรดเกิดความร้อนที่เป็นพิษนะนี่ในวัฏจักรเครบหรือว่า Krebs cycle เนี่ย มันเกิดกรดเกิดความร้อนที่เป็นพิษขึ้น นะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์กรดแลคติก BUN ครีเอตินินแล้วก็พิษต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยเป็นไงกล้ามเนื้อก็ต้องมาเกร็งตัวบีบพิษพวกนี้ออกต่อไปอีก นะ บีบทั้งทุกข์ใจออกบีบทั้งพิษ จากกรดและความร้อนพวกนี้ออกอีก นะกรดและความร้อนพวกนี้เป็นมากๆๆๆก็กลายเป็นร้อนเย็นพันกันนะเกร็งตัวบีบค้างเป็นไงเลือดลมไหลเวียนไม่ได้ในส่วนเลือดลมไหลเวียนไม่ได้ส่วนหมดแรงเป็นร้อนเย็นพันกันกล้ามเนื้อต้องไปเกร็งตัวบีบร้อนเย็นพันกันออกอีกนะ หมดเรี่ยวหมดแรงเลือดลมไหลเวียนไม่ได้เลยกลายเป็นเย็นเกินอีกกล้ามเนื้อต้องไปผลิตพลังงานมาเกร็งตัวบีบเย็นเกินออกอีกนะ ผลิตพลังงานมาเกร็งตัวบีบเย็นเกินออกเกิดกรดและความร้อนตกค้างกลายเป็นร้อนเกินอีกไปบีบร้อนเกินออกอีกเอาเข้าไป บีบร้อนเย็นพันกันออกบีบเย็นเกินออกอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค้างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โครงสร้างของรูปผิดปกติหมดเลยเกร็งตัวบีบออกดันออกโครงสร้างพังหมดเลย เสียโครงสร้างโครงรูปเลยเลือดลมไหลเวียนไม่ได้เลย แล้วก็ไปบีบทุกข์ใจออกอีกดันออกไปอีก ซ้อนอยู่นี่ยิ่งใส่สารหรือพลังงานที่เป็นพิษที่ร้อนเย็นไม่สมดุลเข้าไปอีกเป็นไงก็เกร็งตัวบีบออกอีกแย่เลยทีนี้นะแย่เลยใส่ตัวที่ถูกกันเข้าไปแก้เป็นไงแต่มีความเครียดเป็นไงมันก็เกร็งตัวบีบความเครียดออกมันก็กลายเป็นร้อนเย็นเคลื่อนไปเคลื่อนมาไอ้ใส่ที่เข้าไปถูกกันเป็นไงกลายเป็นไม่สมดุลกลายเป็นพิษเลย กลายเป็นพิษเลยซ้อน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 พันอยู่อย่างนี้เราจะไปแก้ยังไงจะเอาวัตถุไปแก้ยังไง แล้วชีวิตต้อง ผลิต เซลล์เพิ่มขึ้นเพื่อมาบีบพิษความทุกข์ใจกับร้อนเย็นไม่สมดุลนี้ออกเป็นไง ได้เนื้องอกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นงอกไม่หยุดเป็นไงเป็นมะเร็ง นี่ต้นเหตุของมะเร็งอยู่ตรงนี้ ต้นเหตุของเบาหวานอยู่ตรงนี้ต้นเหตุของความดันอยู่ตรงนี้ <coughs> ต้นเหตุของเบาหวานก็นี่แหละ นะตับอ่อนของเราทำหน้าที่หลั่งอินซูลินจับน้ำตาลเข้าไป เผาผลาญในไมโตคอนเดรียให้เป็นพลังงานก็หลั่งอินซูลินไม่ได้เพราะเซลล์ตับอ่อนมันพังหมดแล้วจากความเครียดจากพิษร้อนเย็นไม่สมดุลมันพังหมดแล้ว เป็นไงผลิตอินซูลินไม่ได้เป็นเบาหวาน เห็นไหมล่ะเบาหวานมันเกิดตรงนี้นี่ตับอ่อนมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมาดู ตับอ่อนมันอยู่ใกล้ๆตับแก่นั่นแหละ มันไม่เคยมีหน้าตับแก่มันอยู่